เฮ้ยไกล เฮ้ยเบรกเยอะดิ เบรกเอ้ย โบเหยียดลิ้นนะบอก วับมาเจย
เลยมันว่างมาลงไหม
ไม่เบื่อแล้วมันจะเก็บอยู่ ตกใจมัดกู ตู้วิ่งไปเลยวิ่งเลยวิ่งเอามาเลย อยู่ข้างล่างกันนะเปรตหญิงเหยียดลิ้น ไอ้สัตว์ไอ้ ลงไปข้างล่างเลยงั้นเผื่อ อ๋อถึงเลยมันไม่ได้กับเรา
โบแบบไหม
อ๋อ
โบแบบไหม
<laughs> เออเล่นไม่ได้อะ
แสดงว่ามันไม่ได้
อ่ะเหมือนเปรตอย่างเหยียดลิ้น
มันไม่เรียนนะมันไม่กดเบนมัน
เออเราว่ากัน
ถ้าเรามาวิ่งมันไม่มา
มามันโลมอดเบอ
เออจ้ะ
มันโลอยู่เลยเบอ ถึงดูวิ่งอยู่มันอยู่นูมันอยู่ที่ตรงนูนู้ถึงดูอยู่บนเขานี่ดูวิ่งขึ้นไปเนี่ยนิดเดียว
ไม่เนี่ยเรายังไม่รู้เลยมันยิงเหมือนเดิมนะ
เออก็เราก็เหมือนอยู่ปุ๊บถึงอะมันวับมาเราเลย ถึงเลขกันไม่ได้ เดี๋ยวเลยมันนี่ได้ไหมวะ เราจำเชื่อมได้ นี่ตัวเนี้ย นี่ จำไว้สัตว์ มันเป็ดบึงเล่นที่นั่นเหล็กเลย
ไม่จะเหล็ก
ขึ้นได้หมดเลย
มาปูเลยอะเนาะ
มาคนเดียววะ เป็นศพให้กาก